สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันอังคารที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ สำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ปิดลดลงมา ยี่สิบเก้าจุดแปดเก้า เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดสองหนึ่ง ราคาก็ <coughs> ร่วงหลุดแนวรับที่เราให้ไว้นะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้า เหรียญ ซึ่งบริเวณนี้เราให้ปิดฝั่ง long cut loss นะคะ แล้วก็ให้เปิด short ตามลงมานะคะ สำหรับ สาเหตุที่ทำให้ราคาทองคำ ปรับตัวลดลงมาแรงนะคะ ก็เนื่องจากค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะคะ หลังจากที่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐ เมื่อคืนนี้บางตัวออกมาดีกว่าคาดนะคะ อย่างเช่น ยอดผลผลิตภาคอุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัตราการใช้กำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นมาเป็น แปดสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ทำให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น รวมถึงการที่ราคาน้ำมันเนี่ยร่วงลงแรงต่อเนื่องนะคะ ก็กดดันราคาสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็ราคาทองคำด้วย นอกจากนี้ลงทุนก็มีการขายทองเพื่อลดความเสี่ยงก่อนการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะ ส่วนภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ หลังจากที่หลุดแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยห้า เหรียญลงมาแล้ว ก็เป็นแนวโน้มขาลงในช่วงนี้นะคะ ก็ ภาพก็เป็น bearish มากขึ้นนะคะ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ในช่วงนี้เข้าเขต oversold เพราะฉะนั้นก็มองว่าในช่วงนี้มีโอกาสที่จะดีดกลับได้บ้างนะคะ โดยมีแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปด แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะคะ ถ้าหากว่ามีการ rebound ขึ้นมาเราก็ให้เปิด short ใหม่นะคะ ส่วนแนวรับมีที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็เน้นให้ trading short เมื่อราคาดีดตัวขึ้นส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ธนาคารกลางรัสเซียก็ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยจาก สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเป็นการปรับขึ้นที่มากที่สุดนะคะ นับตั้งแต่ปี สองห้าสี่หนึ่ง อันนี้ก็เพื่อไม่ให้เงินรูเบิลร่วงลงอีกนะคะ เพราะว่าเงินรูเบิลเนี่ยร่วงลงมาแรงนะคะ เมื่อวานนี้ก็ร่วงลงมาถึง เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน ข้าง ส่วนดัชนีหุ้นดาวโจนส์นะคะ เมื่อวานปิดลดลงมาอีก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า จุดในระหว่างวันเนี่ยแกว่งตัวผันผวนโดยขึ้นไปไฮเนี่ยก็บวกไปร้อยกว่าจุดนะคะ แล้วก็ร่วงลงมาแรงร้อยกว่าจุดเช่นเดียวกันนะคะ สาเหตุก็ยังเป็นในเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงต่อเนื่องเป็นปัจจัยที่กดดันตลาด ส่วนราคาน้ำมันดิบ เบรนท์นะคะ บวกขึ้นมาได้ ศูนย์จุดสองเก้า เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์หก นะคะ แล้วก็ราคาน้ำมันดิบใน ไนเม็กซ์ร่วงลง หนึ่งจุดเก้าศูนย์ เหรียญ ปิดไปที่ ห้าสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง เหรียญ ค่าเงินดอลลาร์ดัชนีค่าเงินดอลลาร์แกว่งผันผวนเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็แต่ก็สามารถปิดบวกได้ ดัชนีดอลลาร์ index ปิดไปที่ แปดสิบแปดจุดสี่หก ส่วนเงินบาทปิดไปที่ สามสิบสองจุดเก้าหก นะคะ เงินบาทก็ร่วงลงเร็วนะคะ อาจจะเป็นเนื่องจาก ต่างชาติก็ขายในตลาดหุ้นนะคะ รวมถึงการไหลออกของเงิน เงินลงทุนต่างชาติด้วยนะคะ ส่วน เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานขายทองออกมา สองจุดสามเก้า ตันนะคะ เหลือถือทองคำ เจ็ดร้อยยี่สิบสามจุดสามหก ตัน เรามาดู Dollar Index กันนะคะ ดัชนี Dollar Index ภาพกราฟรายวันถึงแม้ว่าจะอ่อนตัวลงมาแต่แนวโน้มยังเป็นขาขึ้น ถ้าหากว่าราคาปรับตัวทดสอบแนวรับที่เส้น Moving Average ห้าสิบ ก็มีโอกาสที่จะ rebound ได้ แนวรับมีที่ แปดสิบแปดจุดศูนย์ แล้วก็ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์ แนวต้าน แปดสิบเก้าจุดศูนย์ แล้วก็ แปดสิบเก้าจุดห้า ให้ trading long เมื่ออ่อนตัว ส่วนเงินบาทนะคะ แนวโน้มก็ยังเป็นขาขึ้นหรือว่าอ่อนตัวอยู่ ราคาอยู่บริเวณเส้น Moving Average ห้าสิบ แต่ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มส่งสัญญาณ Bearish Divergence ก็แนะนำให้ Trading ในกรอบนะคะ แนวรับมีที่ สามสิบสองจุดแปด แล้วก็ สามสิบสองจุดเจ็ด แนวต้าน สามสิบสามจุดศูนย์ แล้วก็ สามสิบสามจุดสอง นะคะ ให้ Trading ในกรอบ ส่วน Brent นะคะ ภาพกราฟรายวันปรับตัวลงทำจุดต่ำสุดใหม่อย่างต่อเนื่อง แนวโน้มทุกระยะก็ยังเป็นขาลง แต่ อาร์ เอส ไอ เข้าเขต oversold มากแล้วนะคะ มีโอกาสที่ระยะสั้นราคาจะ rebound ขึ้นมาก่อน แนวรับมีที่ หกสิบ แล้วก็ ห้าสิบเก้าจุดศูนย์ แนวต้าน ห้าสิบสอง แนวต้าน หกสิบสอง แล้วก็ หกสิบสามจุดห้า นะคะ trading short เมื่อราคา rebound สำหรับ Single Stock นะคะ เค ที บี แซด สิบสี่ ภาพกราฟรายวัน ปรับตัวลดลงแรงแต่สามารถดิดกลับมาปิดเหนือเส้น Moving Average สองร้อย ได้นะคะ อาร์ เอส ไอ อยู่ในเขต Oversold ก็แนะนำให้เข้าซื้อบางส่วนถ้าหากว่าราคาย่อตัวลง แนวรับมีที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ แนวต้าน ยี่สิบสองจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบสามจุดศูนย์ นะคะ ให้ trading long เมื่ออ่อนตัว ส่วน True แซด สิบสี่ เอ็กซ์ นะคะ ภาพกราฟรายวันแนวโน้มก็เปลี่ยนเป็น sideway ในระยะนี้ให้ trading ในกรอบ แนวรับมีที่ สิบเอ็ดจุดสอง แล้วก็ สิบจุดหก แนวต้าน สิบสองจุดศูนย์ แล้วก็ สิบสองจุดเก้า ไอ ที ดี แซด สิบสี่ นะคะ ภาพกราฟรายวัน ปรับตัวลดลงแรงหลังเกิด Bearish Divergence ขึ้นใน อาร์ เอส ไอ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ซึ่งยังบ่งบอกโมเมนตัมเชิงลบอยู่ก็แนะนำให้ trading ในกรอบนะคะ แนวรับมีที่ หกบาทสามสิบ แล้วก็ หก บาท แนวต้าน เจ็ด บาท แล้วก็ เจ็ดบาทสามสิบ สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ นะคะ เซ็ตห้าสิบเมื่อวาน ร่วงแรงนะคะ แต่ว่าพลิกกลับดีดขึ้นมาได้แรงเช่นเดียวกันนะคะ ทำให้ปิดตลาดในระดับเดียวกับตอนเปิดตลาด แท่งเทียนรายวันเป็นลักษณะเป็นลักษณะ long leg doji นะคะ ซึ่งพร้อมที่จะกลับตัวขึ้น ส่วนแท่งเทียนในรายชั่วโมงก็แสดงการกลับตัวขึ้นมาติด gap จึงต้องดูว่าวันนี้จะฝ่า gap ขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพัน จุดได้หรือไม่ ถ้าหากว่าทำไม่ได้ในสัปดาห์นี้ก็มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาทดสอบจุดต่ำสุด ได้อีกนะคะ สำหรับแนวรับมีที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสิบสี่ ซีรีส์ แซด สิบสี่ แนวรับ เก้าร้อยเจ็ดสิบหก แล้วก็ เก้าร้อยหกสิบห้า แนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสิบสี่ นะคะ เราก็ให้รอจังหวะ short เมื่อดีดตัวขึ้นแล้วยืนเหนือ หนึ่งพัน จุดไม่ได้นะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมกนง.กำหนดนโยบายการเงินนะคะ ซึ่งประธานสมาคมธนาคารไทยคาดว่าจะ มีมติลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งถ้าหากว่ามีการลดอัตราดอกเบี้ยลงมานี่ก็อาจจะช่วยพยุงตลาดหุ้นได้นะคะ อีกข่าวหนึ่งนะคะ บี เอ็ม ซี แอล หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยเตรียมปรับขึ้นค่าโดยสารตั้งแต่ปีใหม่ สถานีละ หนึ่งถึงสอง บาทนะคะ โดยจะให้ค่าโดยสารใหม่อยู่ที่ สิบหกถึงสี่สิบสอง บาท สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิกโกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ